สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Ducati Monster เจ็ดเก้าหก ครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ สองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้าง สวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหม มาครับ มาครับเลขไมล์คันนี้ครับ มาชมเลขไมล์ก่อน วิ่งมานะฮะ นี่ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคัน หน้าจอเดินไมล์ครับ สวยใส ไม่มีรอยขีดข่วน กรอบเรือนไมล์ครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ มาแล้วครับ หัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอย service เลยนะครับ แผงคอบนเดิมสวยครับ ไม่มีรอย คันนี้มาพร้อมกับกระสบัดแต่งจาก วาย เอส เอส พร้อมกับขายึดจาก อาร์ เอส วี แบบตรงรุ่นครับ กุญแจครบ สอง ดอก พร้อมกับคีย์การ์ดนะฮะ นี่มีมาให้ครบเลยนะฮะ ประกับไฟฟ้าครับ ตัวอักษรมีเรือนรางบ้างตามการใช้งานนะครับ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับจากโมทีกระจกไฟแฮนด์แต่งทรง ซี อาร์ จี มือคลัตช์มือเบรกครับ เป็นของแต่งเป็นงาน ซี เอ็น ซี สีทองปรับประดับได้ครับ กระปุกน้ำมันเบรก ไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดร่อนทั้งสองฝั่งนะครับ ประกับคันเร่ง ตัวอักษรมีเรือนรางบ้างตามการใช้งานครับ ชุดครอบถังนะครับ เป็นต้องบอกว่าเป็นงานเดิมหุ้มคาร์บอนนะครับ ฝาถังสวยครับ ครอบถังเดิมสวยครับนะฮะ คันนี้ก็ตัดสติ๊กเกอร์สีขาวนะครับ เพิ่มความสวยงามนะครับ ตัวครอบถังไม่มีแตกร้าวนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้างตามการใช้งานนะครับ เบาะนั่งนะครับ เป็นหนังเดิมติดรถจากศูนย์โลโก้ยังอยู่ครบนะฮะ เดินได้นะครับ สีขาวแต่ว่ามีรอยว่ามีมีรอยขาดบ้างเป็นบางช่วงตามการใช้งาน แต่ว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ไม่มีรูมาครับด้านหน้า คันนี้ครับเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ เป็นคาร์บอนนะฮะ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ wrap สติ๊กเกอร์นะฮะ ไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งนะครับ เป็นไฟเป็นไฟ แอล อี ดี ครับ กระบอกโช้คด้านหน้าครับ ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าเราด้านข้างนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับ นี่ครับ ไม่มีแตกร้าว ยางหน้าหลังครับ ต้องบอกว่าเพิ่งเบิกใหม่สภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Pirelli Rosso ทู นะครับ ขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้ง จานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะฮะ กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหินและล้มสไลด์ถึงคาลิปเปอร์ด้านหน้าด้วยครับ แผงหม้อน้ำสวยครับ ไม่มีบุบยุบและรั่วซึมนะฮะ มาดูที่แผงคอครับ ซอฟเฟอร์เดิมนะครับ เฟรมเดิมสวยครับ เป็นสีเดิมนะฮะ มาครับหน้าเครื่อง หน้าเครื่องครับแห้งใสครับคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับกาดท่อเป็นคาร์บอนแท้ครับแข้งเครื่องฝั่งขวาครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าแต่งจาก อาร์ เอส วี ครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กันนะครับมา อันนี้เป็นท่อแต่งนะครับ จากมีฟนะฮะเป็นท่อแต่งแบบ slip-on นะครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งเป็นไงครับ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว นะครับรอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะครับบังโคลนหลังครับเป็นคาร์บอนแท้นะฮะขอบล้อด้านหลังครับเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งนะครับยางหลังจาก Pirelli Rosso ทู สภาพที่มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท้ายสั้นแต่งไฟท้ายแต่งไฟเลี้ยวในตัวนะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น แน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่สเตอร์ครับเดิมติดรถจากศูนย์นะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบ พักเท้าซ้ายจาก อาร์ เอส วี นะฮะ ปั๊มนะครับปั๊มคลัตช์เดิมนะครับแข้งเครื่องเดิมสวยครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเฟรมเดิมสวยครับนี่ฮะ ไม่มีรอยสติ๊กเกอร์อยู่ครบ หน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับมาดูครับแห้งใสนะฮะตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์จานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่า เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับสัมพันธ์กันด้านขวาแล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละครับคันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหา Monster เจ็ดเก้าหกนะคันนี้ตอบโจทย์ครับมาพร้อมกับของแต่งนะครับพร้อมใช้พร้อมหล่อได้เลยแล้วเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีสวัสดีครับ